สวัสดีกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ห่างหายจากการรีวิวเครื่องสำอางไปประมาณ 2 ปีกว่าๆนะคะ ก็มีวิกฤตชีวิตนิดหน่อยนะคะ เอาเป็นว่ายังไม่กล่าวถึงแล้วกันนะคะ วันนี้ค่ะก็จะกลับมารีวิวเครื่องสำอางกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ไปขุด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 ค่ะ กรุที่เก็บไว้นะคะ รองพื้นคือที่มีอยู่ก็คือใช้ไม่ทัน แต่ว่าตัวนี้ก็ใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยิบตัวของ Cutepress นะคะ รุ่นนี้นะคะชื่อว่า 1-2 Beautiful นะคะ เป็นรุ่น Airy Matte Foundation นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 03 นะคะ เรียกว่า Sand Beige นะคะ มาคุยเรื่องของตัวนี้กันก่อนดีกว่านะคะ จริงๆอ่ะนุ้ยเคยลองใช้มานานมากแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าซื้อมาจาก EVEANDBOY เป็นแบบซองนะคะ แล้วอันนั้นจะเป็นสี 02 และจะขาวกว่านะคะ ตอนนั้นที่ลองนะรู้สึกเลยว่า matte ดีนะคะ แล้วก็ปกปิดดี แต่ด้วยความที่ รองพื้นตัวนี้ของเขานะคะ จะไม่มีกันแดดนะคะ พอไปถาม BA เขาบอกว่าพอใส่กันแดดนะคะ จะทำให้ความ matte ลดลง ซึ่งก็งงๆกับคอนเซปต์เหมือนกันเนาะ เพราะว่า ใช้รองพื้นที่ไม่มีกันแดดยังไงก็ต้องลงกันแดดถูกไหมคะ หรือยังไงเอ่ย เอาเป็นว่าวันนี้เรามาทดสอบตัวนี้กันดีกว่านะคะ เราไปดูคำเคลมของเขาดีกว่านะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นรองพื้นเนื้อ matte นะคะ รองพื้นที่เกลี่ยง่ายสบายผิวนะคะ นุ่มลื่นนะคะ ควบคุมความมันถึง 8 ชั่วโมงนะคะ กันน้ำกันเหงื่อและไม่เป็นคราบ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าคำเคลมของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะลงรองพื้นตัวนี้นะคะ แต่งตามาแล้วเล็กน้อยนะคะ มาดูสภาพหน้านะคะ สิวเห็นไหมคะ สิวคางนะคะ สิวตรงนี้นะคะ กรอบหน้าเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ใส่แมสเยอะเนาะ ตรงนี้มีนะคะ รอยคล้ำใต้ตาค่ะ กระเล็กน้อยค่ะ บางๆนะคะ รูขุมขนตรงนี้กว้างนะ แล้วก็มีแอบมีร่องน้ำหมากตามวัยนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดตัวนี้แล้วใช้กันเลยค่ะ ไปลองกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเบจ หนึ่งตลบ เลย รอง ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ1รอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ อย่างแรกนะคะ เนื้อลิควิดนะคะ ของเขาก็จะไม่ไปกองอยู่ตรงกรอบหน้าแล้วก็ใต้ตานะคะ ก็ถือว่าเกลี่ยได้ง่ายพอสมควรเลยนะคะ การปกปิดค่ะ รอยคล้ำ 10% มั้งคะ ทั้งใต้ตาซ้ายและขวานะคะ รอยสิวบริเวณนี้นะคะ ให้สักประมาณ 50% นะคะ การเข้ากับผิวเนี่ยรู้สึกว่าเขาออกจะ ติดชมพูไปนิดนึงขาวกว่าผิวนุ้ยสักหน่อยนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวนุ้ยรู้สึกว่าวันนี้นุ้ยต้องทำงานทั้งหมดเลิกงานก็เที่ยงคืนนะคะ ตอนนี้ก็ 11 โมงเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอลงอีกหนึ่งรอบดีกว่านะคะเดี๋ยวเพิ่ง finish look นะคะ พอเขาไปผสมกับ ครีมกันแดดแล้วก็พวกเซรั่มที่นุ้ยลงต่างๆนะคะ ก็ไม่รู้สึกถึงความแมตต์บนใบหน้าเลยนะคะ ยังรู้สึกว่าแบบหนึบๆอยู่จากการที่นุ้ยเคยลองใช้ที่แบบเปล่าๆรู้สึกว่าหน้าเขาแมตต์นะคะ เดี๋ยวไปลงอีกรอบดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขอลงรอบที่2นะคะ รอบนี้ก็จะใช้ตัวนี้อย่างเดียวนะคะ แล้วไปลงกันค่ะ รอบที่2เสร็จแล้วนะคะ กับการลงด้วยฟองน้ำนะคะ มาดูกันดีกว่านะคะ จะบอกว่าพอลงรอบ2แล้วอะชอบหน้าเลย รู้สึกว่าผิวดูกระจ่างใสมากนะคะ รอยสิวตรงนี้ค่ะ 90% กลบได้ใต้ตานะคะ ก็คือประมาณสัก 80-90% เลยค่ะ หน้าแบบนี้คือลงแป้งแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากให้ได้ปังอีกนิดนึงก็อาจจะลงคอนซีลเลอร์ตามจุดนะคะ นิดนึงใต้ตาอะไรเงี้ย ก็คือว่า แล้วก็คือข้อดีอย่างนึงก็คือด้วยความที่เขาเป็น liquid อะค่ะ พอลงรอบแรกไปแล้ว แล้วลงรอบ2ไปก็คือก็จะแบบไม่ตกร่องนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วย แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือบริเวณตรงนี้ค่ะ กรอบหน้าเนาะ พอลงรอบที่2ก็ใช้เวลาเกลี่ยนิดนึงนะ แต่ถามว่า เฮ้ย คือเราโอเคเลย รู้สึกพอลงรอบ2แล้วแบบหน้าผ่องมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลงคอนซีลเลอร์เพิ่มอีกนิดนึงนะ แล้วก็เขาจะบอกว่าตัวนี้จริงๆแล้วเขาบอกว่าให้ลงแป้งบริเวณ T-zone ก็พอนะคะ แต่หนูคิดว่าคงไม่พอเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงนะ นุ้ยจะเลิกงานประมาณเที่ยงคืนกว่าๆตีหนึ่งอะไรประมาณนี้ กว่าจะถึงบ้านก็เกือบตีสองนะคะ ถ้างานเลิกตรงเวลานะ ก็จะเดี๋ยวยังไงเราก็มาสรุปกันอีกทีแล้วกันนะว่าสิ่งที่เขาเคลมอ่ะมันเป็นอย่างไรนะคะ สภาพหน้า ไม่ matte มากนะคะ แต่ว่าก็ไม่มันมาก แล้วจะบอกว่า สวยอะ พอเวลาโดนแสงตอนนี้คือถ้าดูแบบดูจากของจริงจะรู้สึกว่าหน้าสวยมาก แล้วก็รู้สึกว่าพอทารอบ2แล้วเขาดูผ่องขึ้นแล้วก็เหลืองขึ้นนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากลับมารีวิวนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย กลับมากันอีกหนึ่งรอบนะคะ ผ่านไปทั้งหมด 7 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกานะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพหน้า อันนี้คือไม่ได้ซับมันเลยนะคะ แล้วก็มีเลอะนิดนึง ตอนนี้นะคะจะบอกว่าตรงนี้ค่ะ อาจจะกล้องเห็นไม่ชัด รองพื้นก็เริ่มแบบเป็นคราบตรงนี้แล้วนะคะ แต่ว่าบริเวณกรอบหน้าก็ยังไม่เป็นคราบเท่าไหร่นะ สี drop ไปประมาณสัก เฉดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเข้ากับผิวได้ดีนะคะ ความมันบนใบหน้าก็จะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าผ่านไปสัก4ชั่วโมงก็รู้สึกมันนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกว่าหนักหน้านะคะ ใต้ตายังอยู่ดีนะคะ รอยสิวต่างๆนี่ก็คือ ยังโอเคอยู่นะ แล้วก็เรามาดูที่แมสกัน ติดแมสไหม ติดนะคะ แต่ว่าไม่เยอะนะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ โอเคแล้ว เดี๋ยวเราไปซับมันแล้วดูว่า จะยังไงนะคะ ซับหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 1 แผ่นนะคะ จะบอกว่า รองพื้นติดออกมาน้อยมากนะคะ ก็จะติดแต่แป้งออกมาเล็กน้อยนะคะ การปกปิดยังดีอยู่นะ แต่ว่าใต้ตาเริ่มแบบหายๆแล้วนะคะ หลังจากนี้นะ เดี๋ยวลงจากไฟล์แล้วเราค่อยไปรีวิวกันอีกทีนะคะ เพราะว่า สภาพหน้าตอนนี้นะคะ 7 ชั่วโมงยังโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเจอกันตอนสรุปเลยค่ะ วาร์ปกลับมานะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะคะ พอดีเลยนะคะ ผ่านไปทั้งหมด 13 ชั่วโมงนะ จะบอกว่าวันนี้ทำงานเหนื่อยมาก นี่นะคะ ซ้ายและขวานะคะ แล้วก็วันนี้ซับหน้าไป1รอบนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงแป้ง แล้วก็เติมหน้าใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้ไปพักผ่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะกลับมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย กลับมากันอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำสรุปเกี่ยวกับตัวนี้ดีกว่านะคะ รองพื้นนะคะ Cutepress รุ่น 1-2 Beautiful นะคะ Airy Matte นะคะ ว่าได้ผลลัพธ์ยังไง เดี๋ยวเรามาดูจากคำเคลมของเขาดีกว่านะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าเป็นรองพื้นเนื้อ matte โดยส่วนตัวนะ หลังจากที่ผสม ตัวครีมทาหน้าแล้วก็รองพื้นเข้าไปนะคะ เนื้อเขาก็จะไม่ได้ matte ขนาดแบบ matte matte ขนาดนั้นนะคะ finishing touch รู้สึกว่าแบบมีความแบบเหนียวเหนียวนิดๆนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับ dewy แล้วก็เหนียวขนาด cushion นะคะ ข้อที่2ว่าเขาบอกว่าเบาสบายนะคะ ตัวนี้ก็คือเบาเลยนะ เพราะรู้สึกว่าพอเวลาทาเข้าไปแล้วเวลามีเหงื่อออกรู้สึกว่าหน้าไม่หนัก จะรู้สึกว่าจะต้องแบบซับมันหรือรู้สึกว่าเหนียวขนาดนั้นนะคะ ให้เลยนะคะ เรื่องการเบาสบายนะคะ เกลี่ยง่ายค่ะ ก็ ประมาณหนึ่งนะคะ ก็จะบอกว่าถ้าทาหนาไปก็บริเวณนี้ค่ะ ร่องๆตรงตานะคะ ก็จะเกลี่ยยากนิดนึงนะคะ แต่ว่ากรอบหน้าก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่พอลงรอบที่2นะคะ รู้สึกว่าเขาจะไปหนึบอยู่ตรงนี้ค่ะ กรอบหน้านะคะ แล้วก็ใต้ตานิดหน่อยนะ จะต้องใช้ระยะเวลาเกลี่ยนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างนึงคือเขาเกลี่ยแล้วเขาบิ้วต่อได้เลยอะค่ะ พอรอบแรกซึมแล้ว แล้วก็บิ้วต่อไปได้เลยนะคะ รู้สึกว่าก็โอเคนะคะ ปกปิดจะบอกว่าด้วยความที่นุ้ยเนี่ยมีทั้งแบบสิวปูดนะคะ แล้วก็สิวแบบแดงๆนะ ลงรอบนึงรู้สึกว่าเขาไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าด้านนี้ค่ะ ด้านที่นุ้ยไม่ค่อยมีรอยนะคะ ก็รู้สึกว่า กระปกปิดได้ประมาณ 50% นะคะ รูขุมขนเบลอได้นิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะคะ ถ้าอยากให้ปกปิดดีขึ้นนะคะ ต้องทำเป็น2 layer นะคะ นุ้ยรู้สึกว่าแบบ พอบิวเดียวหรือว่า1 layer เขาได้แบบกึ่งๆ มากกว่า CC แต่ยังไม่ถึงกับรองพื้นนะคะ ด้วยความที่นุ้ยมีปัญหาผิวด้วยนะคะ โอเค สีไม่ drop ยังไงดีล่ะ drop นะนึกว่า drop แต่ว่า drop ไม่มาก สักประมาณ 3-4 ชั่วโมง drop ไปสักประมาณนิดนึงอะค่ะ เฉดหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมาย เพราะว่าตอนแรกที่นุ้ยทานรู้สึกว่าสีเขาจะ over กว่าหน้านิดนึง แต่ผ่านไปสัก 2-3 ชั่วโมงพอเขาเสร็จแล้วรู้สึกว่า มัน drop แล้วสวยกำลังดีนะคะ ไม่ตกร่อง อันนี้คือจะบอกว่าไม่จริงเลยนะคะ หลังจากที่ทดสอบไปนะคะ เดี๋ยวไปดูวิดีโอเนาะที่ผ่านมา ก็คือตรงเนี้ยค่ะ พอมีเหงื่อก็คือจะเห็นว่าแบบ ร่องๆตรงนี้ก็เห็นนะคะ ถือว่าตกร่องนะคะ กันน้ำ กันเหงื่อ กันน้ำหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ลงน้ำ แต่ว่ากันเหงื่อก็ถือว่า เวลามีเหงื่อตรงเนี้ยค่ะ บริเวณนี้นะคะ ก็คือไม่หลุดนะ ยังติดได้อยู่ค่อนข้างดีนะคะ คุมมัน 8 ชั่วโมง บอกเลยว่าสำหรับนุ้ยนะได้เป็นคนผิวมันกึ่งๆผสมไปทางมันนะคะ 3 ชั่วโมงผ่านไปรู้สึกว่าบริเวณนี้ค่ะ T-zone เขาจะรู้สึกมันละแต่ก็ไม่ได้หนักนะ จริงๆซับก็ได้หรือไม่ซับก็ได้แต่หนูซับไปประมาณสักชั่วโมงที่ 4-5 ประมาณนี้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูวิดีโอจะไม่ได้ละโอเค ไม่เป็นคราบเป็นเล็กน้อยค่ะอย่างที่บอกคือเป็นคราบเล็กน้อยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีข้อเสียนะคะว่าจะเป็นยังไงนะทำไมแสงไม่ดีเดี๋ยวไปปรับแสงใหม่ค่ะเมื่อกี้แสงก็แปลกๆไปนะคะกลับมาอัดใหม่เนาะเดี๋ยวเรามาบอกข้อดีข้อเสียหลังจากที่นอกเหนือไปจากที่เขาเคลมแล้วกันนะคะข้อดีของเขานะคะรู้สึกว่าราคาเขา โอเคเลยนะคะค่อนข้างจะถูกนะคะกับปริมาณ30กรัมนะคะกับ1หลอดใช้ได้นานเลยนะคะแล้วก็ถ้าทั่วหน้าเนี่ยใช้ประมาณหน้าและคอก็ประมาณ2กดนะคะแล้วก็ ไม่ติดแมสอย่าเรียกไม่ติดแมสเลยติดน้อยมากเลยค่ะหลังจากที่ถอดแมสมาก็คือแบบ จะติดออกมานิดนึงนะคะถือว่ายังเกาะหน้าได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ข้อดีก็คืออย่างที่บอกไปก็เคลมไปจากอันที่แล้วเนาะข้อเสียกันบ้างค่ะข้อแรกเลยนะคะก็คือเขาไม่มี SPF นะคะไม่มีตัวกันแดดเนาะซึ่งเขาบอกแล้วว่าถ้ามีตัวกันแดดอ่ะก็คือน่าจะมันแต่ด้วยความที่แบบ คือถ้าเรารีบๆอ่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบชอบใช้เดี่ยวๆบางทีนุ้ยรีบนุ้ยก็จะใช้แบบน้ำตบแล้วนุ้ยก็ใช้ตัวนี้แล้วนุ้ยก็ไปทำงานเลยนะคะก็รู้สึกว่า มันนะขาดตรงนี้ไปนะคะแล้วก็ลุค finish ของเขาก็คือว่านุ้ยว่าเขาปกปิดดีนะแต่เขาไม่ได้งานผิวนะคะคือหลังจากลงไป2รอบก็คือแบบเนี่ยค่ะรอยแดงนะคะรอยคล้ำต่างๆปิดได้ดีมากเลยนะคะแต่ว่าหน้าเขาจะดูแบบรู้เลยว่าคืนนี้แต่งหน้าทารองพื้นเนาะจะไม่ได้แบบงานผิวขนาดนั้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือ drop นะคะ drop บ้างเล็กน้อยนะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะจะบอกเลยว่าเป็นคราบระหว่างวันนะคะแล้วก็ข้อเสียอย่างก็คือว่าพอนุ้ยลงไป2รอบแล้วใช่ไหมคะครั้งที่แล้วอะคือนุ้ยทิ้งไว้ประมาณแค่แบบแป๊บหนึ่งให้รองพื้นยังไม่เข้าไปหน้าแล้วพอลงแป้งที่เป็นโปร่งแสงอะค่ะเขาก็จะแบบเหมือนเป็นแบบด่างๆดวงๆก็รู้สึกว่า จะต้องใช้ระยะเวลาในการซึม น่าจะครึ่งชั่วโมงเลยมั้งคะให้แบบเขาเข้าไปแล้วถึงจะลงแป้งที่เป็นแป้งโปร่งแสงได้เพราะครั้งที่แล้วรู้สึกว่าแบบ ต้องคอยมาแบบ ปัดๆคอยๆเช็คนิดนึงนะคะข้อดีข้อเสียก็จะประมาณนี้นะแต่ถามว่าปลื้มไหมเอาจริงก็คือ ดีมากเลยนะสำหรับนุ้ยนุ้ยคิดว่า โอกาสใช้ซ้ำแน่นอนค่ะอ๋อข้อเสียอย่างหนึ่งลืมไปก็มีแค่3สีนะรู้สึกว่าคือเขาก็อาจจะไม่เหมาะกับคนผิวที่คล้ำมากขนาดนุ้ยนี่คือ NC 25 ของ MAC ยังรู้สึกว่าขาวกว่าผิวไปนิดนึงนะคะถ้าคล้ำกว่านี้นิดนึงอาจจะใช้ยากนิดนึงนะคะแล้วสีเขาก็ออกจะติดแบบโทนเหลืองนะคะอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบโทนชมพูนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะขอบคุณสำหรับ ทุกกำลังใจนะคะที่เคยให้กันมาก็กลับมาทำ YouTube แล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะหยิบอะไรมาก็ว่ากันอีกทีนึงนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ เป็นไง เป็นไง